ขนมปังมาให้เป็ดนะจ๊ะเพื่อนๆ <laughs> เป็ดสิบตัวนะคะเนี่ย <coughs> ขอโทษค่ะมาทานขนมปังกันเลยเป็ด โอ้ย ไม่ต้องแย่งกันนะไม่ต้องแย่งกันใจเย็น ได้ทุกตนได้ทุกตัวนะจ๊ะพี่น้อง ทำบุญกันนะจ๊ะได้บุญได้ทานนะคะพี่น้องจ๋า เห็นไหมสิบตัวนะคะเป็ดนะคะ เดี๋ยวสิบตัวนะคะ อ่ะชัดมาพอหมายหมัก ว่าโฟโต้พอหมายอก
Hè?
เดี๋ยวดูโฟโต้พอหมายอกอ่ะ ดูพะเยาละ อะไรนะอะไรนะ พอหมายอะไร พอหมายเบนอก อย่า เลเกอร์ไหมเลเกอร์ไหม อร่อยไหมหิวใช่ไหมหิวก็กินกันนะกินกันเลยจ้า นะคะ ฮึบ ฮึบ อ่าน้องพะเยามั่งที่รักมา พะเยา
Huh?
พะเยามั่งพอมาขนุกละอ่ะ อาชาบรีด <laughs> ดูท้องฟ้าวันนี้นะคะท้องฟ้าก็สวยนะคะแต่ว่า แต่ว่ามันเหมือน บางทีมันเหมือนจะมีเมฆมาบังด้วยนะคะดูสิ พอมากินกันมีตัวผู้อยู่กี่ตัวเนี่ย ยงเอ็นเหรอที่รักเหรอยงเงินแล้ว
Ook jonkjes ertussen, ja.
ออฟ อืมป๊า ป๊ามามาโอ๊กเหรอ
Maar ook, ook oudere.
เอาโอ๊กเนาะ
Ja.
จ้า มัน
Kijk, die met die blauwe veer is een oudere.
<coughs> อ่าฮะ มีทั้งลูกนะคะลูกกับพ่อแม่รวมทั้งหมดสิบตัวนะจ๊ะพี่น้องค่ะ ก็ เขาก็มาเขาก็หิวนะเนาะทั้งเป็ดทั้งนกแหละก็หิวเนาะ แล้วก็มาเหมือนว่าเรามาทำบุญกันอย่างเงี้ยค่ะเนาะประเทศไทยก็มีทำบุญ เลี้ยงสัตว์อ๋อละเมานี่หงเงอและชัด
Hè?
ไว้คันอันเดอร์ฟอร์โคปะ
Kijk.
แล้วนี่ค่ะ help you for ค่ะ for อาละเมา ไปแล้วก็ไปให้นกด้วยนี่ให้เป็ดเสร็จแล้วนะคะเราก็ไปให้นกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เราก็ <coughs> ไปกันนะจ๊ะ ทำบุญแล้วรู้สึกว่ามีความสุขเนาะ ถ้าว่าเรา มีซีเรียสซีเรียสพอได้มาทำบุญก็โอ๊ยมีความสุขจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มาทำบุญนะคะ ให้นกให้อาหารนกให้อาหาร เป็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะปลาก็มีนะคะเนี่ยคนเขามาตกปลากัน ปลาเนาะที่รักเนาะ heb ook vis เนาะที่รักเนาะแล้ว vogel กำละ <laughs> กลมใกล้เกิน
Ja.
เนาะนกมาแล้ว vogel ก็คือนกนะจ๊ะ Eend ก็คือเป็ดนะจ๊ะ eend นี่หมายถึงว่า ภาษาเนเธอร์แลนด์คือเรียกว่า eend นะคะภาษาไทยก็เรียกว่าแปลว่าเป็ดนะคะ ภาษาเอ่อแล้วก็นกค่ะเรียกว่า vogel นะคะ ก็คือนกนะคะนก แล้วมันก็จะมีชื่อของนกอีกอะไรอย่างงี้นกชื่ออะไรอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็จะต้องมาเรียนรู้เรื่องชื่อนกอีกนะคะ อ่า อันนี้ เอ่อ wit wit vogel วัดนามนะ วัดนามมัน
Meeuw.
Meeuwen Meeuwen นะคะ meeuwen ก็คือนกนะคะอันนี้ฮุนได ฮุนไดฮุนไดจ้ะ
Eend. En anders een
นี่นะ
waterhoentje.
Waterhoentje waterhoentje จ้า in Thailand เซกนกเป็ดน้ำ
Oké.
<coughs> waterhoentje
Ja.
จ้ะ ประเทศไทยจะเนาะ water ก็คือแบบว่าน้ำ hoentje ก็คือ water waterhoentje คือนกเป็ดน้ำนะคะประเทศไทยแลนด์ เซก
Oftewel een meerkoet.
Meerkoet meerkoet นะเนี่ย เราก็ อ่า มา ดูนะคะเนาะบรรยากาศวันนี้กันเนี่ยดูข้างบนบนท้องฟ้านะคะ สวยไหมก็สวยนะ ยังไม่มีเมฆนะคะวันนี้ <coughs> เออ morgen ook mooi weer
Weet ik niet.
อืม niet kijken
Ze hebben wel gezegd, morgen mooi weer.
อ๋อ
Vandaag en morgen. En daarna wordt het minder.
อ๋อ อ๋อโอเค minder เก้าเหรอ
Ja.
เก้านิดอืมเนี่ย
Ja.
นะคะดูดิเดี๋ยวเราก็จะให้อาหารนกกันตรงนี้นะจ๊ะ ตรงสะพาน นี่นะคะ โอ้ยกี่นาทีละ Meeuwen komen eten นะคะ
Ik zie geen meeuwen.
อ่ะ หนาฟิตเอตอ่ะ ถ้านกไม่กิน เอ็ดน่ามาละชัดเอ็น เอ็นเอ็นเมียวอ่ะ อ่าใส่ใส่ฟเตลฟเตลอารามาฟโกมา อ่ะใส่ตีตี นกมันบินวนบอกเพื่อนเขาใช่ไหมคะว่าตรงนี้มีขนมปังนะมา มากินกันอะไรอย่างเงี้ยเขา จะ
Een jonge meeuw dat.
อย่าเขาจะบอกกัน ก่อนอะไรเงี้ย
Ik kan het zien aan de kleur van de vleugels.
อย่าอย่านิด wit นะ niet alles wit normaal wit นะ
Ja.
ก็ปกติเขาจะสีขาวใช่ไหมตอนนี้ถ้ามันเป็นสีเทาด้วยอะไรเงี้ยก็จะแปลว่าเขายังเด็กอะไรเงี้ยนะเขายังเด็ก มาแล้วหนึ่งตัวนะโอ้ปุ๊บลาลงมากินแล้วนะจ๊ะหนึ่งตัว ตัวอื่นยังไม่ลงมานะ โอ้ไปเลยชัด อ่า genoeg een
Hè?
Genoeg voor één. <laughs> เอ็มนาอีกมาดู genoeg voor één ใส่ปักมาเอ็นใส่
Ja.
คาเวก Nog een keer komen. อือฮึแล้วก็อืมอ่า nog een keer kom อ๋อนี่ เลี้ยง voor Theo allemaal.
Ik heb niet, uh, niet zoveel honger.
อืม Ja. Nog lopen nog terug naar huis.
Nee.
Kan nietละ
Nee, red ik niet.
เอา morgen kom maar nog ไป terug naar huis heel veel ละ Ja. ก็เขาไม่ไม่ไม่มากินน่าน่าจะว่าเขาไม่หิวนะคะว่า
Morgen deze meenemen?
ย่าที่รักจ๋า
Of nu erin?
Nieuw ook.
Uh, maar drie nog.
อ่ะเน่เน่ dit is uh bewaren naar huis.
Waar in huis?
Ja, bewaren naar huis. อืมเราก็เก็บไปพรุ่งนี้นะจ๊ะเราไม่ต้อง ยังไม่ต้องเอ่อยังไม่ต้องให้หมดนะจ๊ะพรุ่งนี้ก็มีอีกห่อหนึ่งซื้อมาสองสองห่อนะจ๊ะสำหรับนกนะจ๊ะพี่น้อง เพราะเราก็ทำบุญกันด้วยเนาะทำทำบุญทำทานเราทานด้วยนกเขาก็หิวเราก็ให้เขาทานด้วยให้นกกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพี่น้องจ๋าทำบุญทำทานนั่นแหละเนาะอะไรอย่างเงี้ยอืมก็มีความสุขตามภาษาใช่ไหมเราก็จะได้ไม่เครียดไม่ซีเรียสนะคะก็นะคะไปเดินกันไปนะจ๊ะคุยกันไปบางที Sukkaay ก็เหมือนมันเครียดหลายอย่างบางทีก็ไม่อยากเครียดหรอกขี้เกียจไปคิดอะไรมันมาก คิดมากก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาใช่ไหมสู้เรานิ่งๆเฉยๆสบายใจกว่าใช่ไหมแล้วก็คิดว่าตัวเองทำบุญไปทุกๆวันอะไรเงี้ยสามีเขาป่วยค่ะเขาป่วยแล้วเขาก็ทีก็อารมณ์ไม่ดีลมปุบปักปุงปังปุงปังอะไรก็ไม่รู้งงกับชีวิตบางทีแค่นี้แหละนะขอให้ทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านมิลยาร์ดกันเลยนะจ๊ะมิลยาร์ดบาทเนาะสาธุค่ะสาธุสาธุค่ะสวัสดีค่ะ